พี่น้อง พรานคองวันนี้กำลังมาหอดปลาครับผม เจ็ดโมงกว่าครับ กำลังมาหอดปลา พอดีเขามา เขามาหมองเก่าครับเคยหาบางอาทิตย์ โอ้ยสองอาทิตย์บางหันครับ เขามาหมองเก่ากะ พอดีมันยืน <laughs> ยืนเยี่ยว ได้เห็นแม่มิ่มตัวหนึ่งบินเขาปกติมันซองบ่สอดครับปลานี่ ขออภัยนี่ วันนี้ก็เลย แงะหมุนเข้าไปเบิ่งครับ เห็นห้างหนึ่งครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าห้างน้อยห้างใหญ่ครับ ผมเห็นไกลๆครับข้างในครับ ขออภัยลมครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ ว่าจะเป็นห้างใหญ่บ่ อือหือ ค่อนข้างที่เป็นกอไผ่ เดี๋ยวเขาเบิ่งกันพี่น้อง กอไผ่ล่มครับผม อยู่ในครับอยู่ในเตออยู่ หมู่เห็นหมุนเข้าไปได้บ่ โอ้ห้างใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขอไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง เสาแรกแหงหมานครับผม ห้างใหญ่ๆครับผม ห้างห้างจนปกติด ติดกอข้างล่างครับผมพุ่น เบิ่งพี่น้องปอด เดี๋ยวมาลุ้นหัวน้ำหวานครับว่าจะใหญ่ขนาดใดพี่น้อง ไป อยู่ในเติบอยู่ครับ แต่เป็นกอไผ่ ผุเนี่ยจังหน่อย กอไผ่มันหล่มลงมาครับ ผมเคยซองอะไรครับเอากระทิตบางหัน ทิดก่อนบ่เจอครับห้างนี่ ผมเคยซองแล้วบ่เจอพอดีซองของน้องมันอยู่ข้างในครับ มันอยู่แอบพอดีมายืนเหี่ยว ก็เลยเห็นแม่มีบินบินเข้ามาครับผม ก็เลยสงสัยก็เลยดุดเข้ามา งวกหัวเข้ามาครับ แหวกเข้ามาอีกนะ บืนเอ้ย เอาหัวเข้ามาซองข้างในเห็นครับผม ตาต้องเร็วครับหามิม สังเกตเบิ่งกันเป็นตะมี เนี่ยมึงแมวมันครับผม พี่น้อง โอ้โหใหญ่ครับผม เบิ่งห้างนี่พี่น้อง ใหญ่กาดลงมาหาค้อนครับผม เปิด พี่น้อง มันไม่ค่อยชัด นะพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นหัวน้ำหวานกันครับพี่น้อง ค่อนข้างจะมีหลายงาครับเสียบหัวน้ำหวานครับพี่น้อง แต่ว่า รู้สึกว่าจะใหญ่ครับผม ใหญ่ครับ แคบครับผมมันตัดยากกอไผ่มันหล่ม เขาสวนทางเขาเขากอไผ่ครับผม ไม่ค่อยมีช่อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ แม่นตื่นแล้วพี่น้อง น้ำหวานใหญ่ครับผม พี่น้อง พี่น้อง น้ำหวานใหญ่ครับผม หางใหญ่ครับ พี่น้อง เดี๋ยวมาตัดเลยครับ ตัดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นิ่มข้างนี้ค่อนข้างจะเฮ็ดหัวน้ำหวานไปทั่วครับ อืม เฮ็ดติดหอดค้อน ค้อนไตครับผม เฮ็ดติดหอดค้อนไต เฮ็ดติดหอดค้อนขาง ครับ อันนี้หัวน้ำหวานใหญ่ๆครับ เดี๋ยวออกไปเบิ่งกันข้างนอกครับพี่น้องทางแรกแห่งหมานครับผม เช้านี้เจ็ดโมงกว่าครับผม ไป เรียบร้อยครับผมเนาะ ออกมาแล้วครับ นี่ครับผมพี่น้อง หัวน้ำหวานยังไงพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง พรานคอง สอง อาทิตย์ก่อนสองอาทิตย์ว่างหันพลาดครับผมบ่เห็นหั่งนี่ ผลถ่ายของใจกลับเข้ามาอีกลองมาส่องเบิ่ง เห็นครับผม นี่แหละ เวลาหาเมี่ยม สาดส่องบ่ทั่วส่องบ่ถึงเนี่ย พลาดได้ครับผม พรานคองส่องในกอไผ่ก่อนนี่ประมาณสัก เกือบสองอาทิตย์ว่างหันครับผมแต่ว่าไปได้อุ้มอุ้มหั่งหนึ่งครับที่ว่าใหญ่ใหญ่ที่สุด ไอ้หั่งใหญ่ที่สุดของปีครับผมหั่งแรก วันนี้ก็เลยมาซองใหม่ขออภัยครับผม จ้าเอครับผมอยู่ได้โดนแล้วหั่งนี้ครับผม หัวน้ำหวานใหญ่ครับ เสาแรกแหกหมานครับเจ็ดโมงกว่าครับผมกำลังหอดปลาครับผม มันๆครับผม เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ฝากติดตามไปด้วยครับพรานคอง หากินพอกำกาครับผม ฝากติดตามคลิปนึงแน่ มันๆครับผมเสาแรก ตามนี้แหละครับพี่น้อง ใหญ่ๆครับผม